สวัสดีพี่น้องหลังจากผ้าส้มบักโม่แล้วบัดนี้ก็สิมาผ้าส้มบักแตงไทยพี่น้อง แตงไทยกะเริ่มสีเหลียงแล้ว ใกล้สิแก่แล้วพี่น้อง อีกบ่นาน อีกบ่นานก็สิได้กินแล้วบักแตงไทยพี่น้องเอ้ย มาเก็บเขี้ยออกจากหนทางรถเหยียบ ใจออกมาทางหนทางหั่นนะ แตงลาวแตงลาวขาวๆหวานๆนะพี่น้อง แตงไทยแตงลาว แตงไทยแตงลาวข้องนี่บักแตงลาวซุ่มขาวๆพี่น้อง หั่นนะโอ้ ใหญ่อยู่ตัวนี่ พุ่นน่ะเฮี้ยงกันช่วงลวงอยู่พุ่นน่ะพี่น้อง เฮี้ยงกันช่วงรวงอยู่พี่ บ่งเป็นจังใดตัวนี้มีบ่งลงบ่ไหลสาร แตงไทยแตงลาว ขาวขาวหวานหวานนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะใกล้แล้ว แตงเลี้ยงก็ใกล้แล้ว ผ้าส้มแตงไทยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ยแตงสิงคโปร์หน่วยนี่พี่น้องเลี้ยงแล้วรอทางนี่ เลี้ยงเออเฮอบักใหญ่เลย ลูกละสองกิโลเลย แตงเหลียงแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกละสองกิโลแล้ว ลูกละโลสองโลขึ้นแล้วแตงไทยยายกินพุ่นนะ แตงไทยแตงลาวพุ่นนะ ใบยุบก็จังสิเห็นหน่วยละมั้งบ่หมุนหาหรอก เริ่มสิแก่แล้วพี่น้องเอ้ยบักแตงไทยแตงลาว ผ้าส้มแตง